วันนี้มาลองทำข้าวหมกกันนะครับ ครั้งแรกที่ทดลองทำข้าวหมกตอนนี้กำลัง โขลกกระเทียมกับหอมนะฮะ หลังจากโขลกกระเทียมกับ หอมแดงเสร็จแล้วนะครับก็นำหอมแดงส่วนหนึ่งมาผัด ใส่ หม้อใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่ไฟอ่อนๆนะครับเพราะว่าหอมแดงเนี่ยมันจะไหม้เร็วหน่อย นี่คือผงข้าวหมกนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันพืชลงไปหน่อย แล้วก็มาผัดใส่ กระเทียมที่โขลกกับ หอมแดงนะครับ เป็นผงข้าวหมกสำเร็จรูป นอกจากนั้น ก็มีกะทิครับพอดีเราไม่มีนมก็เลยต้องเอา กะทินี่แหละ กะทิกล่องครับ มาผัดใส่ รวมกัน หอมเชียวนะครับ แค่ขั้นตอนแรกก็รู้สึกว่า กลิ่นอินเดียเริ่มมาแล้วครับ กลิ่นหอมฟุ้งกระจายเลยนะฮะ หลังจากนั้นก็ใส่ เนื้อสัตว์ครับนี่เป็นไก่ครับเป็นไก่บ้านนะครับ เอาไก่บ้านมาคลุก ผัดต่อครับเพื่อให้ ไก่มี ความตึงแล้วก็ สุกๆหน่อยนะฮะไม่ถึงกับสุกมากแล้วครับสุก อ้าวก็มีของพิเศษใส่เพิ่มเติมครับนั่นก็คือ ถั่วอัลมอนด์ครับ หรือเมล็ดอัลมอนด์ครับทุบนิดหน่อย พอแตกๆหน่อยนะครับ เพิ่มความ หอมมันหน่อย ด้วยเมล็ดอัลมอนด์นะฮะ ผัดเพิ่มเติมนิดนึงครับ นี่ก็คือ ข้าวครับ ข้าวบาสมาติเป็นข้าวที่เมล็ดยาวเรียวยาว นะฮะ นำเข้าจากประเทศอินเดียเลยทีเดียวนะครับ แบรนด์นี้คือชื่อแบรนด์มหาราชา นะเป็นข้าวบาสมาตินี่ครับ หลังจากนั้นเราเทข้าวบาสมาติแล้วเราก็ไปล้างน้ำครับ ล้างน้ำซาวน้ำ สัก 2-3 น้ำแล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งหรือประมาณครึ่งชั่วโมง และหลังจากนั้นเราเอา ไก่ที่เรา คลุกกับเครื่องเทศ ทอด ยกออกจากหม้อนะฮะ ยกออกจากหม้อหลังจากที่เรา แช่ข้าวเสร็จนะครับเราก็เอาข้าวมาคลุกกับ ส่วนที่เหลืออยู่ในหม้อนะฮะ ส่วนที่เหลืออยู่ในหม้อก็จะเป็นพวกเครื่องเทศที่เราผัดนั่นแหละครับ นะฮะก็จะมีเมล็ดอัลมอนด์มี หอมกระเทียม ป่นผัดอยู่ในนั้นผสมกับเครื่องเทศข้าวหมกนะฮะ เครื่องเทศข้าวหมกนี่ก็จะมีหลายหลายอย่างผสมกัน ไม่ว่าจะเป็นใบกระวานเครื่องเทศอื่นๆของอินเดียมีผงปาปริก้า ทุกอย่างนะครับในสูตรของข้าวหมกของอินเดียนะครับวัตถุดิบทั้งหมดเรานำเข้าจากอินเดียนะครับสั่งซื้อ เป็นวัตถุดิบที่นำเข้าจากอินเดียแล้วก็เติมน้ำครับให้ท่วมข้าว ฮะเติมน้ำให้ท่วมข้าว พอน้ำท่วมข้าวนะครับเราก็กะประมาณว่าข้าวสุกแล้วมันจะไม่แฉะเกินไป หรือว่า ข้าวสุกแล้วจะไม่ไหม้อ้าวหลังจากนั้นเราก็ใส่ เนื้อไก่นะครับเนื้อไก่ที่เราผัดในรอบแรกนั้น ใส่ลงไปในหม้อข้าวนะครับ และหลังจากนั้นก็ใส่เกลือฮิมาลัยนะครับเกลือชมพูฮิมาลัย นี่ก็เป็นเกลือนำเข้าอีกแหละนะครับเกลือนำเข้าจากปากีสถาน นะฮะเป็นเกลือฮิมาลายัน และก็ใส่ น้ำมันอัลมอนด์นะครับน้ำมันอัลมอนด์ตัวนี้เป็นสูตรที่เราผสมเองก็คือเอาน้ำมันอัลมอนด์ ผสมกับน้ำมันมะกอกนะครับหลังจากนั้นก็ ปิดหม้อครับ หุงครับหุงด้วยเตาแก๊สบ้านๆเรานี่แหละนะฮะ ทำง่ายๆตามวัตถุดิบที่เรามีอยู่ นะฮะหลังจากหุงเสร็จ มาดูครับเปิดหม้อมา เป็นไงฮะข้าวเรียวยาวเลยทีเดียวนะฮะ กลิ่นเครื่องเทศหอมฟุ้ง แล้วก็หอมเนื้อไก่นะครับเป็นไก่บ้าน เอามาทำข้าวหมกครับ ฮะดูเม็ดข้าวครับความเรียวยาวของข้าวบาสมาตินะฮะ ข้าวบาสมาติเป็นข้าวที่ปลูกอยู่แถว อินเดียแล้วก็ปากีสถานเป็นส่วนใหญ่เป็นข้าวที่มีคุณภาพแล้วก็มีราคาสูงเลยทีเดียว สำหรับท่านที่ เคยทาน ข้าวบาสมาติก็ จะคุ้นเคยดีนะครับเพราะว่าเป็นข้าวที่ ทานแล้วมันรู้สึกเบาท้องนะฮะแล้วก็ความนุ่มเนี่ย นุ่มมากนะฮะ ต่างจากข้าวหอมมะลิเรานะครับเอาละครับ เทใส่ ใบตองแล้วครับ นะฮะ เป็นไงครับสีสันรสชาติกับเนื้อสัตว์ เปิบมือครับวันนี้เราเปิบด้วยมือตามสไตล์ของชาวอินเดียนะฮะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรลองไปทำกันดูนะครับคุณผู้ชม